อีกหนึ่งวันสบายที่บ้านคุณป้าปรีดา พี่น้องสองคนก็ออกไปปั่นจักรยานชมสวนกัน น่ารักเชียวค่ะ
เที่ยวไทยคลึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก เติมเต็มความรักให้หัวใจ
ชมสวนกันจนเพลินเกือบลืมไปค่ะ ว่าพี่พานุรอพาเราไปรู้จักกับน้องลิงค่ะ
ดีใจใช่ไหม อะไรก็สมใจ ไปเที่ยวกันไหมให้ทั่วถิ่นแดนไทย
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดี
ับ
ครับสวัสดี
ครับ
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 คุณนพครับ อันนี้ก็คือคุณลุงสมปองนะครับชูมากนะครับ
ครับ อ๋อ
เป็นผู้ฝึกลิงสอนฝึกลิงเพื่อการเกษตรของในบางแห่งนี้นะครับ
โอเคขอบคุณพี่นุครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับคุณลุงสมปองคร
สวัสดีคัรับ
บอ่านะตอนนี้ก็อยู่กับคุณลุงสมปองแล้วนะครับคุณลุงสมปองครับ อันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อมาชื่อมารวย
มารวย
จังหวัดสุราษฎร์ก็คือเมืองแห่งมะพร้าวนะคะ ไม่แปลกที่จะต้องมีโรงเรียนของลิง ส่วนลิงที่จะนำมาหัด คุณลุงบอกว่าต้องเป็นลิงกังค่ะ ถึงจะหัดง่าย
ต้องอายุเท่าไหร่ถึงจะฝึกง่ายกว่ากันครับ
อายุนี่เราก็ไม่รู้ว่ามันอายุสักเท่าใดแต่ว่าถ้าเราคิดเป็นกิโลก็ถ้าตัวหนึ่งประมาณสักสองโลครึ่งนี่ก็ฮัดได้แล้ว
ครับ สองกิโล
สองกิโลครึ่งนี่ฮัดได้แล้ว
เอาเอาลิงมาฝึกตั้งแต่ตอนน้ำชั่งน้ำหนักไม่รู้อายุ
อ่ะ อ่า
ดูน้ำหนัก
ดูน้ำหนัก
อายุที่คือน้อยที่สุดที่เคยฝึกมาเท่าไหร่ครับ
โลเจ็ดขีด
ใช้เวลาฝึกนานไหมครับ
อ่า ชั่วโมง
ชั่วโมงเดียว
อ่า
ฝึกให้ขึ้นได้แล้ว
ไม่ไม่ไม่ขึ้นไม่ได้แต่ว่าเป็นเป็นแล้วเป็นแล้ว
อ๋อ อ๋อเริ่มเป็นแล้ว
อ่าเริ่มเป็นแล้ว
แล้วระยะเวลาตั้งแต่ตอนฝึกจนถึงขึ้นได้ใช้การได้ทุกอย่างเลยกี่วันครับ
ตัวที่ว่าสามลูกว่าขึ้นไปนี่ อาทิตย์ก็ขึ้นได้
เร็วที่สุดคือหนึ่งอาทิตย์ขึ้นได้แล้ว
อ่าหนึ่งอาทิตย์ได้เลยอ่า
อืม โอ้ย โอ้โห เออ โอ้โห
ขั้นตอนของการหัดก็ต้องให้ลิงค่อยๆรู้จักกับผลของมะพร้าว
เร็ว นิดเดียว
รู้จักสีแล้วคราวนี้ก็ต้องพาไปลองสนามจริง
อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว
คือต้นมะพร้าวค่ะ
เร็ว ขาดไหม ขาดไหมอีกนิดนึง
นี่ ดูลีลาซะก่อ้นเก่งจริงๆนะเจ้าจ๋อ
เย เอาข้างบนอีกนิดข้างบนอีก
แบบนี้ต้องมีรางวัลแล้วล่ะค่ะ
โอ้โห ใช้วงใช้วง โอ้เก่งมาก อืม
เรื่องนี้จะไปเอาต้นจริงไหม
อืม เอาไหมเอาไหม
อ้าวลิงเมินค่ะคุณผู้ชม
อืม เขา เหมือนคนนะครับเวลาเหนื่อยเราก็ไม่กินอะไรเรา เราให้กล้วยยังไม่กินเลยฮะเออ ไม่ต้อง
ดูลิงรุ่นมินิไปแล้ว มาดูรุ่นพี่ใหญ่ โชว์การเก็บมะพร้าวบ้างดีกว่าค่ะ
และนี่คือชาลีครับเป็นรุ่นพี่ของมารวยอายุการทำงานของเขากี่ปีแล้วครับ
เจ็ดปีเลยครับ
เจ็ดปีแล้วครับอันนี้คือสามารถสั่งได้ทุกอย่างเลย
อ่าคนเขา
แล้วไม่ต้องลงจากต้นไม้นะครับสามารถที่จะแบบข้ามต้นไปอีกต้นโดยที่เราเนี่ยนะครับแค่สะกิดเชือกบอกเขาเท่านั้นเองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืมเดี๋ยวขอมือรู้จักทำความรู้จักกันก่อนได้ไหมครับ
อ่าชาลีนี่เห็นไหมครับ
ชาลี shake hand หน่อย shake hand หน่อยเอ
อ่า
อแหม
ไป
อ่า
ไป
<laughs> ซ้ายซ้ายชาลีซ้าย
ไป
ไม่หมุนละสบายเลยขึ้นแล้วไม่ขึ้นเลย ลงแล้วลงแล้ว
นู่นนู่นไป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 
โอ้โห ลีลามืออาชีพจริงๆค่ะ
เอามาได้ไหม
ชมกันพอหอมปากหอมคอ
เออ
ร่ำลาคุณลุงสมปองแล้วไปเที่ยวกันต่อค่ะ พี่พานุพาเราล่องเข้าไปในคลองร้อยสาย แยกเข้าไปที่คลองบางใบไม้ ภาพที่เห็นทำให้เข้าใจถึงคำนี้ได้ดีค่ะ เพราะมีลำคลองเป็นสายๆแยกย่อยเต็มไปหมดเลยค่ะ ระหว่างทางก็ได้เข้าไปนมัสการหลวงพ่อข้าวสุกวัดบางใบไม้ ที่ชาวบ้านว่ากันว่าในสมัยก่อนได้ปั้นท่านมาจากข้าวก้นบาทค่ะ เลยเป็นที่มาของชื่อหลวงพ่อข้าวสุกค่ะ ไหว้พระแล้วก็เดินสายเที่ยวกันต่อค่ะ และอย่างที่รู้นะคะ ว่าที่นี่มะพร้าวมันมีเยอะ ชาวบ้านเขาก็ไม่ทิ้งให้เสียเปล่า จับเอามาทำเป็นของใช้ของประดับที่สวยงาม แบบนี้ต้องตามไปดูวิธีการซะหน่อยแล้วค่ะ
ป้านอบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สวัสดีครับป้านอบครับ
สวัสดีครับ
ที่นี่มะพร้าวเยอะมากครับก็เลยเป็นที่มาของการทำของที่ระลึกแล้วก็เป็นของฝากสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทำคนเดียวในบ้านหรือว่าทำ
ทำเป็นเอ่อเป็นกลุ่ม
อ๋อมีเป็นกลุ่มเลยทั้งกลุ่ม
กลุ่ม ค่ะกลุ่มเราสิบคน
อืม
มะพร้าวที่จะเอามาทำก็มีหลายแบบนะคะ มีทั้งมะพร้าวก้ามปู มะพร้าวสุกเขียว มะพร้าวสุกแห้ง ได้มะพร้าวมาปั๊บ ก็เอามาปอกเปลือกปุ๊บ ขัดให้เรียบ ดูแล้วก็จินตนาการว่าเราจะทำออกมาเป็นรูปอะไรค่ะ อย่างวันนี้ที่คุณป้ากำลังจะทำให้เราดู คือกระปุกออมสินหมูน้อยค่ะ ได้มาก็นำไปเจาะรู เอาเนื้อมะพร้าวออก ขัดเปลือกให้เรียบ ตกแต่งใบหูและหาง ทาสีเคลือบซะหน่อย กระปุกหมูน้อยก็เสร็จพร้อมขายแล้วค่ะใครสนใจสินค้าราคาถูกแถมเป็นผลิตภัณฑ์แบบพื้นบ้าน แวะมาได้นะคะ
และนี่ก็เป็นถือว่าเป็นเครื่องประดับอีกอย่างหนึ่งจากกะลามะพร้าวที่น่ารักดูเก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะครับสาวๆคนไหนชื่นชอบเครื่องประดับแบบนี้ลองหาซื้อไปฝากคนที่คุณรักก็ได้นะครับอืม อ่าเห็นไหมครับว่า มะพร้าวลูกเดียวสามารถสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับเราเพียงแค่เราครับประยุกต์มันนำมาใช้แค่นี้ก็สามารถสร้างประโยชน์ได้แล้วครับวันนี้ขอบคุณคุณป้านะครับขอบคุณครับ
ส่วนยามค่ำของเมืองสุราษฎร์ธานีริมฝั่งแม่น้ำตาปีก็ยังมีบรรยากาศดีๆของตลาดน้ำเป็นการรวมตัวกันของคนท้องถิ่นที่นำเอาสินค้าพื้นบ้านออกมาวางขายกันทั้งขนมและก็อาหารพื้นบ้านรวมถึงการส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวริมคลองแนวคิดดีๆแบบนี้น่าสนับสนุนค่ะ คลองบางร้อยสายยังคงมีอะไรให้นักท่องเที่ยวได้ค้นหาอีกมากมายค่ะทั้งเสน่ห์ของความเป็นชุมชนริมน้ำที่ยังคงเป็นแบบดั้งเดิมทั้งความเป็นอยู่การใช้ชีวิต ใครที่ใฝ่หามิตรภาพความจริงใจที่ยังมีลมหายใจอยู่ลองล่องมาที่นี่คลองบางร้อยสายสุราษฎร์ธานีค่ะ
และการเดินทางท่องเที่ยวของนบก็ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับแต่ภาพความประทับใจรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของผู้คนแห่งคลองบางร้อยสายแห่งนี้คงจะเป็นจุดเริ่มต้นให้กับนบและใครอีกหลายๆคน ที่จะได้ศึกษาถึงความแตกต่างวิถีที่เขาเป็น คุณผู้ชมเห็นด้วยกับนบไหมล่ะครับ และนี่คือสิ่งดีๆที่เราสามารถเก็บเกี่ยวได้จากการท่องเที่ยวและคุณผู้ชมท่านไหนครับสนใจอยากจะติชมรายการหรือแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวสามารถคลิกเข้ามาได้ครับที่ทั่วถิ่น แอท จีเมล ดอท คอม วันนี้หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ ผมรักประเทศไทย
ไป นะ มานะ มานะ ไป นะ เที่ยวไทยคลึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก เติมเต็มความรักให้หัวใจ
เมืองไทยเรานี่เป็นที่หนักนะในน้ำมีป่าในนามีข้าวทำมาหากินเป็นดินของเราลูกเรือสร้างเย้าอยู่ร่วมกันไป
ดีใจใช่ไหม อะไรก็สมใจ ไปเที่ยวกันไหมให้ทั่วถิ่นแดนไทย